รีวิว BUDDY HOPE 2อสูรป่วนคู่กัดในตำนาน จากคู่กัดสู่คู่หูจำเป็นในศึกของแวมไพร์และหมาป่าเงิน เชิญพบกับการรีวิวที่จะทำให้คุณตัดสินใจกดสั่งจองทันทีที่ฟังจบ เนื้อหาอาจมีสปอย โฮปพี่เลี้ยงแห่งความหวัง แม้ character ของพี่เลี้ยงคนนี้ทำให้เรารู้สึกเอ็นดูยิ่งกว่าเด็กๆอสูรอีกสองตนจนอยากลงสนามไปเป็นพี่เลี้ยงของพี่เลี้ยงอีกที แต่เขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย เปรียบดังความหวังให้เด็กๆได้พัฒนาตัวเองไปเป็นคนที่ดีกว่าในทุกๆวัน วาเรน แวมไพร์สายซึน ซึนเดเรอย่างไรก็ยังคงเป็นอย่างนั้น หรือนี่คือความสม่ำเสมอของชายหนุ่มคนนี้กันนะ ในเล่มนี้วาเรนค่อนข้างมีบทบาทมาก ใครเป็นมัมหมีของแวมไพร์น้อยตนนี้ก็รอได้เลย เพราะเป็นเด็กที่ทั้งหล่อเท่ พึ่งพาได้ และเก่งกาจไงล่ะ โดโลเรส หมาป่าแสบซน เจ้าหมาป่าเงินน้อยเติบโตเป็นหนุ่มสุดเฟี้ยวเปรี้ยวเข็ดฟันกันแล้วนะ หากใครอยากเลี้ยงน้องหมาที่ตัวโตแต่ยังชอบน้อยเราอยู่ จะขาดโดโลเรสไปไม่ได้เลย feel แฟนเด็กเวอร์ ความสัมพันธ์ คู่กัดเท่ากับวาเรนปะทะโดโลเรส ส่วนกรรมการเท่ากับโฮป ไม่ว่าเปิดปากคุยกันทีไรก็เป็นต้องทะเลาะกันแทบทุกครั้งไป และคนที่ต้องลงมือห้ามก็คือพี่เลี้ยงอย่างโฮปไงล่ะคำว่าครอบครัว ถ้าโฮปคือครอบครัวใหม่ที่อบอุ่นและยินดีที่มีสมาชิกครอบครัวใหม่ๆอย่างพวกเด็กๆ ฝั่งครอบครัวเก่าของเด็กๆก็จะเป็นความทรงจำที่เจ็บปวด แต่ในท้ายที่สุดก็ผ่านมาได้เพราะโฮป ตัวร้าย ตอนแรกที่เจอกับตัวร้ายอาจมีจุดให้ชวนสงสัยว่า อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ทำไม อย่างไร แต่อ่านได้เรื่อยๆไม่เครียดหนักมากนะดำเนินเรื่อง เริ่มต้นด้วยเส้นเรื่องที่สงบทำให้ระวังใจว่าจะไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น แล้วก็ตลบหลังเราด้วยการที่ได้พบกับศัตรูในตอนที่ไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว ตื่นเต้นเลือดสูบฉีดสุดๆ ฉากผจญในแดนแวมไพร์เหมือนรายการนำเที่ยว ตั้งแต่หลงเข้าป่า หลบเข้าถ้ำ บุกปราสาท มุดดิน ดำน้ำ ตะลุยพายุ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆสำหรับตั๋วฟรีเข้าแดนแวมไพร์ท้ายที่สุดนี้จะเป็นอย่างไร เมื่อคนที่ต้องแยกเขี้ยวใส่กันทุกครั้งที่เจอหน้าต้องหันมาให้ความร่วมมือกัน ร่วมหาคำตอบได้ในนิยายแฟนตาซีเล่มใหม่จาก 1168 BUDDY HOPE สองอสูรป่วนคู่กัดในตำนาน